ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดาวเคราะห์หลายดวงหายจากระบบสุริยะเหลือแค่เพียงดาวศุกร์และดาวพุธที่ยังโคจรอยู่ ตอนนี้โลกได้เสียสติ และออกไปจากแถบไคเปอร์แล้ว
นี่มันหมายความว่าไง ฉันออกจากระบบสุริยะแล้วเหรอ
ยังไม่ใช่เจ้าลูกชาย
ว้าอะอะไรกันเนี่ย คุณไม่ใช่ดาวเคราะห์
ก็แงอยู่แล้ว ฉันคือแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน หนึ่งในอันตรกิริยาพื้นฐานของจักรวาล
เดี๋ยว ฮะ แล้วผมพูดกับคุณได้ยังไง
ก็เป็นคำถามที่ฉันไม่มีคำตอบเหมือนกัน ก็เหมือนกับจักรวาลที่มีอีกหลายอย่างที่รอการค้นพบอีกมากมายเหมือนกัน ไม่ต้องคิดมาก เธอไม่ควรอยู่ที่นี่โลก
เดี๋ยว ทำไมล่ะ
ก็เพราะนายออกจากวงโคจรตัวเอง
ให้เดานะ คุณคือแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มใช่ไหมะ
ใช่ ดูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
และฉันแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนฉันแรงโน้มถ่วง
โอเค ขอถามนะ ทำไมผมถึงเห็นพวกคุณกันล่ะ
ก็เธอตามหาใครล่ะ
เทอา ผม ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอต้องเกี่ยวกับเหตุผลที่ผมอยากได้ชีวิต ตั้งแต่ผมได้ยินชื่อเธอ ผมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้
สำหรับฉันเหมือนเธอกำลังตามหารากเหง้าของชีวิตนะ
เปิดหัวข้อได้ดีมากเลย
คือว่าใช่นั่นก็ด้วย ผมว่าเธอต้องมีคำตอบ
งั้นนายไม่ต้องตามหาแล้วไอ้เพื่อนยาก
เธอทำไมล่ะ
เพราะว่าเรามีคำตอบที่เธออยากรู้
อะไรนะ ได้ไงอะพวก ฉันเป็นห่วงโลกมากๆเลย เขาทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ฉันว่าพวกนายหลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้น
ใช่เอ่อฉันควรจะรู้สึกตัวแต่แรก
ฉันมัวแต่คิดว่าอยากเล่นการ์ดกับพวกนาย
ฉันก็มัวแต่คิดว่าฉันรู้สึกยังไงกับดาวพฤหัสและไม่ทันคิดเรื่องของโลกเลย
พวก ฉันดีใจนะที่พวกนายมีจิตสำนึกกัน แต่อย่าโทษตัวเองเลย ต่อให้เราพยายามแค่ไหนก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอก
ใช่ลูน่านายช่วยโลกมาเสมอเลยนะ ตอนนี้ฉันเข้าใจเลยว่าการเล่นการ์ดกับดาวเคราะห์มันสำคัญมากแค่ไหน
ขอบใจดาวอังคาร นายเองก็ด้วย โลกโชคดีมากที่มีพี่ชายเป็นเพื่อนซีเขาอะ
อ่าดีใจที่เห็นเพื่อนๆสนิทกันดีนะ
ใช่ แล้วพวกเขาคือใครนะ
เอ่ออะไรนะ
เสียงพวกเขามันเข้าสายมาน่ะ มีนักบินคนอื่นด้วยเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกเฮ้ยฟังนะ ถึงจะดูเหลวไหลโคตรโคตรแต่มีเรื่องที่ผมยังไม่ได้บอกคุณเรื่องดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ
ไม่ว่ามันจะฟังดูเหลวไหลแค่ไหน ฉันเชื่อคุณเสมอโอเค
โอเค งั้นทั้งเหล่าดวงดาว ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ รวมทั้งดาวเคราะห์แคระของระบบสุริยะเรา
หนุ่มนักบิน นี่แกไปอยู่ไหนของแกมาเนี่ย
หัวหน้าเอ่อท่านครับตอนนี้มันไม่สะดวกนะ
ไม่สะดวกเหรอแกรู้ไหมว่าผ่านมากี่เดือนแล้วคิดว่านี่มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอีกเหรอ
ท่านครับ
เราปล่อยแกมากเกินไปแล้วหนุ่มนักบินฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณรัสซาถึงอยากให้แกอยู่กันยังไงก็เถอะเรากำลังทำงานอยู่บน
ฟังนะ ผมไม่สะดวกจริงๆไว้ผมจะโทรรายงานคุณทีหลังกับเรื่องต่างๆให้แต่ผมต้องไปแล้วขอโทษครับ
เดี๋ยวนะนายอย่าวางสาย
เขาฆ่าฉันตายแน่ว่าไหม
ถูก
คุณนายผมว่าอย่าขับรถไปพิมพ์ไปดีกว่านะครับ
แม่ไม่ได้พิมพ์แม่แค่พยายามโทรหาสามีเราจะได้เลี่ยงความพังพินาศของโลกได้
อย่าเวอร์ขนาดนั้นสิครับอย่างน้อยก็ดีกว่าโลกเราพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์นะครับ
ร้อนตายหนาวตายเลือกเอาสิเจ้าหนู
เอาจริง
โทษทีแม่แค่กังวลน่ะ
คือว่าคุณคิดจริงเหรอว่ามันเหมือนกันพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ทั้งชั้นบรรยากาศหายไปน้ำก็ระเหยออกหมดและเราถูกเผาทั้งเป็น
แต่สถานการณ์นี้จะทำให้ทุกคนแข็งตายเจ้าหนู
มันไม่เร็วแบบนั้นการแข็งตัวมันช้ากว่านั้นมากมันทำให้เราตอบสนองก่อนและหากระบวนการอื่น
ยังไงสิ
สว่านยักษ์ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีของคุณรถซาครับต่อไปนี้เราสามารถใช้พลังงานใต้พิภพโดยตรงได้แล้วครับ ซึ่งโลกเราเจาะเข้าไปยากมากเพราะมีความหนาถึง สามพัน กิโลเมตรที่จะไปถึงใจกลางโลกได้แต่ว่าคุณรถซากล่าวว่านี่คือโปรเจกต์สำคัญของเราในตอนนี้ดังนั้นจะเป็นยังไง จับตาดูมันใช้ได้ใช้งานได้
ผมว่ามัน แปลกดีนะ รู้ว่าชาวโลกผมกำลังทำอะไรสักอย่าง
ฮะ นั่นมันนิยามชีวิตในแบบสั้นๆเหรอ
ใช่เหมือนที่พวกคุณบอกว่ามีคำตอบให้มัน
ฉันก็ยังไม่รู้นะ ว่านายพร้อมกับความจริงหรือเปล่าโลก
ผมพร้อมแล้วบอกผมมาเถอะ
ก็อย่างที่เห็น ชีวิตเกิดจากเรา
ฮะชีวิตจะไม่มีหากขาดสีแรงของจักรวาลนะ
แรงโน้มถ่วงทำโครงสร้างให้สร้างชีวิตได้ เหมือนกับเธอดาวโลกแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้อะตอมมีโครงสร้าง รังสีแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแสงสำคัญต่อชีวิต
หากไม่มีนิวเคลียร์อย่างเข้มนิวเคลียร์ของอะตอมจะไม่รวมตัวและจะไม่มีร่างกายและไม่มีชีวิต
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดถ้าไม่มีแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนไม่มีปฏิกิริยานิวเคลียร์ในดวงดาวที่จำเป็นกับจักรวาลที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
พวกคุณคือที่คุณบอกมาทั้งหมดจะบอกว่ามัน
ว่า
ว่า
ว่าไง
ไง
ไง
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยทั้งนั้น
ฮะ
ผมไม่ได้ต้องการความรู้หรืออะไรแบบนั้นที่อยากรู้คืออะไรที่ทำให้ผมอยากสร้างชีวิตหมายถึงทำไมต้องเป็นผมอะสิ่งเล็กๆเปราะบางมหัศจรรย์และอันตรายเท่าชีวิตผมจะตามหาต่อไป มันต้องมีคำตอบบ้างสิ
ฉันไม่รู้หรอกนะถ้านายถลำลึกกว่านี้เธออาจจะเสียทุกอย่างที่ตั้งมั่นเลย
หมายความว่าไงผมจะตามหาคำตอบนั่นและผมจะตื่นขึ้นจากที่แบบนี้
โอ้โลกเธอไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน งั้นเหรอ
อะไรทำไมนี่ฉันอยู่ไหนฉันไม่ได้อยู่ในวงโคจรเหรอพวก นี่
ฉันติดต่อไปหาเขาเป็นสิบสายแล้วเนี่ยทำไมไม่รับสายสักที
เย้ย ผมว่าผมรู้สาเหตุแล้ว
เราต้องรบกวนทุกท่านรับชมประกาศสำคัญก่อนดาวศุกร์
สมัคร Patreon หรืออยากให้ฉันโกรธ
เดี๋ยวดาวศุกร์โอเคเดี๋ยวฉันทำเอง solarballs ทีมมีผู้จัดทำขึ้นโดยผู้กำกับ animator นักพากย์และหลายๆคนจากทั่วทั้งโลกจะเชื่อไหมล่ะว่าเราทำทั้งหมดนี่เป็นงานเลยเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
และทุกๆวิดีโอมีมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับตัวละครเหมือนกันเราต้องจ้างคนให้มากกว่านี้และจะทำให้มากกว่านี้ถ้ามีการสนับสนุนจากทุกคนสมัครเลยสิ
ถ้าไหวกันนะนะ <laughs> และนี่คือคนที่สมัคร Patreon จะมีวิดีโอแบบสั้นไปจนถึงวิดีโอแบบยาวเช่นการปฏิวัติของดวงจันทร์และอีกหลายงานที่ได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนเรายังมีไอเดียระดับจักรวาลที่พวกนายยังคาดไม่ถึงอีกเยอะ
ถ้านายอยากดูวิดีโอได้ก่อนใครหรือว่าช่วยสนับสนุนด้วยและสามารถเข้าร่วม Discord สุดพิเศษจากการสมัคร Patreon ที่ได้คุยกับผู้กำกับด้วยและ เฮ้ย ช่วยสนับสนุน Patreon ของพวกเรากันด้วย ไงนายรู้ดีจัง
ของมันแน่อยู่แล้วกลับเข้าเรื่องกันดีกว่า เกิดอะไรขึ้น นายหยุดทำไมหนุ่มนักบิน
คือ นี่เป็นจุดสุดท้ายที่ยานฉันอยู่
โทรหาภรรยานายดูสิหนุ่มนักบิน
เธอรับสายฉันไม่ได้แล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้น
โอ้ไม่เป็นเพราะดาวเคราะห์น้อยแน่เลยว่าไหม
โอเคพวกเราอย่าเพิ่งเสียขวัญไปนะลูน่า เราไม่มีทางเลือกอื่นแต่เราต้องแยกย้ายกันตามหา
ใช่ <laughs> แล้วมันลำบากขนาดไหน
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร